วันนี้นะครับผมก็เป็น มอบหมายเรื่องแรกก็คือเรื่อง overview ภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์ในประเทศไทยก่อนนะครับในเรื่องของกฎหมาย ก็ประเด็นพูดคุยในวันนี้นะครับก็จะมีอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของ การทำแท้งถูกกฎหมายไหมกับเรื่องของกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้งว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับการทำแท้งเนี่ยมันอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาครับว่า ซึ่งมันมีการแก้ไขมาเป็นช่วงๆนะครับตั้งคือหมวดว่าด้วยการทำแท้งเนี่ยก็จะอยู่ในมาตรา 301 ถึง 305 นะครับก็อาจจะเดี๋ยวอาจจะพยายามทำให้คุ้นชินกับตัวเลขตรงนี้เล็กน้อยนะครับก็คือว่าใน 301 ถึง 305 ในกฎหมายเดิมเนี่ยเขาก็จะบอกว่าก็คือโดยหลักการเหมือนกับที่กฎหมายปัจจุบันนะครับที่มีการแก้ไขซึ่ง ในปี 2500 เท่าไหร่นะครับแอบดู 2564 แล้วกันครับประมาณ 63 64 ก็คือว่ามีการ มันมีการมีทั้งหมด 5 มาตรานะครับก็จะแบ่งความผิดต่างๆนานากัน โดยสรุปโดยหลักใหญ่ใจความเนี่ยประเทศไทยยังจะบอกว่าการทำแท้งเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่มีข้อยกเว้นให้สามารถทำได้ในบางกรณีซึ่งในบางกรณีเนี่ยก็จะบอกไปอย่าง 301 เนี่ยก็จะบอกเลยว่าผู้หญิงเนี่ยทำแท้งผิดยังไง 302 ใครทำแท้งโดยที่ผู้หญิงไม่ยินยอมนะครับแล้วก็ 303 ก็คือทำแท้งโดยที่ผู้หญิงไม่ยินยอมก็จะมีความผิดถ้า 304 ก็จะบอกว่า ถ้าเกิดมีแค่การพยายามแต่ทำแท้งไม่สำเร็จเนี่ยก็ถือว่าไม่มีความผิดแล้วก็ 305 ก็เป็นเหตุยกเว้นซึ่งเหตุยกเว้นเนี่ยยังเป็นเหตุยกเว้นโดยหลักการคือเหมือนเดิมก็คือ 1 ผู้หญิงยินยอม 2 คือคนทำต้องเป็นหมอนะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการ โอเวอร์วิวกฎหมายสมัยนั้นอันนี้ก็คือเป็นการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาแก้ไขเพิ่มเติมฉบับล่าสุดที่เกี่ยวกับประเด็นของเรานะครับความจริงเขาก็จะแก้รายมาตรากันมาเรื่อยๆนะครับแต่พอดีว่าช่วงนั้นเนี่ยมันมีการแก้ไขมาถึงหมวดนี้พอดีแล้วคือส่วนที่แก้เนี่ยก็จะแก้แค่2มาตราคือ301กับ305นะครับ301เนี่ยเดิมเนี่ยบอกแค่ว่าผู้หญิงเนี่ยทำแท้งลูกเนี่ยผิดทุกกรณีแล้วก็โทษก็จะมากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือมีการสังเกตว่าจะเป็นการละหุโทษมากขึ้นก็คือจำคุกแค่ไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับก็ตามทีนะครับแต่ว่ามีการเพิ่มในเรื่องของอายุครรภ์ที่เกินกว่า12สัปดาห์หมายความว่าอะไรโดยนัยยะก็คือหมายความว่าก่อน12สัปดาห์เนี่ยผู้หญิง สามารถทำให้ตนเองแท้งลูกได้โดยไม่มีความผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะบอกว่า ถ้าจะบอกว่ามีคนบอกว่าทำแท้งเสรีนะครับมันไม่ได้เชิงนั้นมันไม่ได้เชิงแบบ มันมีข้อกำหนดกฎหมายบางประการที่คอยครอบไว้ว่าเอ้ยมันมีเงื่อนไขนะว่า1ไม่เกิน12สัปดาห์เนี่ยโอเคผู้หญิงทำได้จะทำให้ตนเองแท้งลูกก็ได้หรือว่ายินยอมให้ผู้อื่นทำให้ ตนเองแท้งลูกก็ได้ผู้หญิงเนี่ยไม่มีความผิด แต่คนอื่นนะมีความผิดไหมเนี่ยอีกเรื่องนึงนะครับเพราะว่าในมาตรา302ก็จะบอกว่าถ้าเกิดยังเหมือนเดิมก็คือว่าถ้าเกิดสมมติคนอื่นมาทำแท้งให้ผู้หญิงโดยที่ผู้หญิงนั้นยินยอมเนี่ยมีความผิดก็หมายความว่า ถ้าคนอื่นมาทำให้แม้ว่าหญิงนั้นจะอายุครรภ์น้อยกว่า12สัปดาห์เนี่ย คนที่มาทำให้หญิงก็ยังมีความผิดอยู่ นะครับคนที่รอดคนเดียวคือผู้หญิงอันนี้คือ301ที่แก้ไขใหม่ โดยที่นอกจากนี้ครับก็คือเขาก็จะยกเว้นเรื่องอย่างที่บอกว่า302 301เนี่ยผู้หญิงไม่ผิดละแต่ว่า302เนี่ยคนทำมาให้ก็ยังอาจจะผิดอยู่แต่เขาก็ยกเว้นว่าถ้าเกิดอันนั้นน่ะหมอทำให้นะครับแล้วก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของแพทยสภาเนี่ยก็จะไม่มีความผิด 5 เรื่องที่กฎหมาย อนุญาตให้สามารถทำแท้งได้โดยอย่างน้อยครับต้องผ่าน2ข้อแรกก่อนนะครับคือ1ผู้หญิงยินยอม2คนทำเป็นหมอ นะครับก็อันนี้ก็คือจะมีอยู่3มีอยู่อีก5ตัวอย่าง ที่สามารถทำแท้งได้1ก็คือว่าหญิงเนี่ย หญิงตั้งครรภ์คนนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงต่อสุขภาพกายหรือจิตนะครับซึ่งเดิมเนี่ยในกฎหมายเดิมมีบอกมีแก่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วแพทยสภาไปออกเป็นข้อบังคับว่ามีสุขภาพเนี่ยคือสุขภาพกายกับสุขภาพจิตนะอันนี้ก็คือเป็นการเอามาอยู่ในกฎหมายหลักเลยว่าความเสี่ยงต่อสุขภาพกายหรือจิตใจเนี่ยแต่ก็จะมีคนมีประเด็นอยู่ขนาดไหนล่ะประมาณไหนล่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นการถกเถียงและยังไม่มีฎีกาออกมานะครับว่า ความเสี่ยงระดับไหนแบบต้องเป็น life threatening ถ้าเกิดไม่ได้รับการยุติการตั้งครรภ์จะเสียชีวิตเลยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไม่มีตัวฎีกาออกมาตรงนั้นแต่หลายๆท่านเนี่ย ก็มีการวางแนวไว้ว่าถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจระดับนี้เป็นไทรอยด์เป็นพิษขนาดนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะ มีแนวไว้บ้างนะครับ เรื่องที่2เนี่ยก็เดิมเนี่ยในกฎหมายเดิมก็ไม่ได้อนุญาตไว้ในเรื่องของ ทารกในครรภ์พิการหรือว่าเสี่ยงที่จะพิการเพราะว่าในอดีตเรา อาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีในการตรวจทารกในครรภ์หรือตัวอ่อนในครรภ์มากมายขนาดนั้นนะครับก็คือ เดิมเราก็ดูอย่างนับอายุครรภ์นะครับถ้าเกิดสมัยโบราณเนี่ยก็คลำหน้าท้องกับตรวจภายในเอาแต่ต่อมาเรามีอุลตราซาวด์เราเห็นความผิดปกติมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อก่อนเราดูแค่2มิติเป็นภาพขาวดำตอนนี้เรามี3มิติ4มิติที่สามารถ ให้ AI มันช่วยมาทำให้เป็นรูปได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลองถามคุณหมอวรชาตินะครับว่า3มิติ4มิติมันขนาดไหนนะครับก็จะเห็นความผิดปกติต่างๆนานาเช่น ไม่มีศีรษะ ตัวอ่อนไม่มีศีรษะเลยไม่มีกะโหลกหรือว่ามีความพิการหรือเราแม้แต่ตอนนี้เราสามารถเจาะเลือดโดยที่เดิมเนี่ยเราต้องเจาะที่ตัวเลือดของในสายสะดือหรือว่าเอาชิ้นส่วนที่อยู่ในน้ำคร่ำไปตรวจแต่ตอนนี้เราสามารถตรวจเลือดแม่ได้แล้วแล้ว สามารถหาความเสี่ยงว่า ทารกเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคพันธุกรรมหรืออย่างดาวน์ซินโดรมหรือว่าโรคพันธุกรรมต่างๆนานาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้เราก็สามารถมีเทคโนโลยีที่มากขึ้นแล้วเดิมเนี่ยกฎหมายไม่ให้แต่ตอนนี้คือ แล้วแพทยสภาก็ไปใช้ในเรื่องของสุขภาพจิตถ้าสมมุติว่ารู้ว่าเฮ้ยมีเสี่ยงที่จะเป็น พันธุกรรมรุนแรงอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้ก็เอาขึ้นมาเป็นกฎหมายเลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทารกที่คลอดออกมาเนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะครับที่จะเกิดเป็นโรคที่มีความทุพพลภาพนะครับอย่างร้ายแรงอย่างรุนแรงอาจจะเป็น ตายในอายุน้อยๆมีความพิการ1 2 3 4อันนี้ครับก็สามารถที่จะยุติเป็นเหตุให้ยุติการตั้งครรภ์ได้ แล้วก็เรื่องที่3เนี่ยเป็นเรื่องที่ ของหญิงตั้งครรภ์นะครับเกิดจากตั้งครรภ์จากการ ที่เกิดจาก ท้องเอางี้ครับแล้วก็คือท้องจากการที่เกิดจากการทำผิดทางเพศเช่นในเรื่องของการข่มขืนกระทำชำเราซึ่งพี่ๆหรือว่าอาจารย์ทุกท่านนะครับก็น่าจะเชี่ยวชาญกว่าผมในเรื่องเจอประสบการณ์เหล่านี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็อันนี้ถ้าเกิดความผิดทางเพศนะครับถ้าเกิดไปดูหมวดนี้หมวดเดียวกันในกฎหมายอาญาเนี่ยเขาไม่ได้รวมแค่เรื่องของการข่มขืนอนาจารแต่พูดถึงเรื่องของการล่อลวงด้วยนะครับก็คือการล่อลวงให้สมมุติว่าไปค้าประเวณีหรือมีการล่อลวงให้ผู้หญิงคนนี้ไป มีเพศสัมพันธ์ด้วยทำให้เข้าใจผิดทำให้อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถที่จะรวมอยู่ในหมวดนี้ด้วยนะครับ ส่วนในอีก2อันเนี่ยก็จะเป็นไปตามกฎหมายใหม่ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนก็คือว่าหญิงตั้งครรภ์อายุน้อยกว่า12สัปดาห์เนี่ยยืนยันว่าจะยุติเนี่ยไม่ผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือพอไม่ผิดก็คือก็จะเป็นการทำให้แพทย์ที่ทำตาม302เนี่ยก็ไม่ผิดไปโดยปริยายหลังจากที่เมื่อสักครู่301เนี่ยยกความผิดให้ผู้หญิงละ แต่อันเนี้ยก็คือคนที่ทำให้ที่เป็นหมอเนี่ยสามารถทำให้ได้นะครับโดยที่ไม่ผิดครับ และตอนนี้ก็คือก็มีการ เป็นการดึงกันนะครับก็คือเรื่องของการแก้กฎหมายอาญาเนี่ยแต่ละประเทศก็จะมีว่าอายุครรภ์เท่าไหร่ที่สามารถยุติได้ตลอดเลยก็มีการดึงกันระหว่างน้อยสุดเนี่ยก็จะประมาณ12สัปดาห์เป็นกฎหมายเก่าก็คือแก้มานานก็จะ12สัปดาห์ส่วนกฎหมายที่ ใหม่หน่อยก็จะไปถึง24สัปดาห์ได้นะครับตอนนี้ก็เป็นการดึงกันนะตอนที่ร่างกฎหมายก็มีการดึงกัน2ฝั่งระหว่าง12กับ24ฝั่งหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็อาจจะนึกถึงความปลอดภัยนึกถึง เรื่องต่างๆนานาก็จะขอไว้น้อยๆที่สุดอีกกลุ่มหนึ่งก็รู้สึกว่า liberal เต็มที่ก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งสุดท้ายก็คือก็เกิดมาเป็นตัวนี้ครับเป็น gray zone ก็คือ 12-20 ของประเทศไทยเราถ้าเกิดสมมุติว่าได้รับคำปรึกษาทางเลือกที่ผ่านกระบวนการ empowerment นู่นนี่นั่นแล้วซึ่ง แล้วผู้หญิงยังยืนยันที่จะยุติเนี่ยก็สามารถที่จะยุติการตั้งครรภ์ได้นะครับแนวทางวิธีการให้คำปรึกษาทางเลือกเนี่ยก็ ต้องออกไปเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดทำนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรครับกฎหมายอาญาออกมา2ปีแล้ว ยังไม่เสร็จนะครับคำพิพากษาออกมาแล้วประมาณ3ปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีการถกเถียงกันอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าจะสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าใน3อันแรกไม่กำหนดอายุครรภ์นะครับ แล้ว2อันหลังเนี่ยบอกอายุครรภ์ไว้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่า เกิน20สัปดาห์สามารถยุติการตั้งครรภ์ได้ไหมสามารถทำได้นะครับก็โดยใช้เหตุ1 2 3ข้อแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีการ กำหนดอายุครรภ์ว่าเท่าไหร่ถึงจะหยุดยุติการตั้งครรภ์ได้หรือหยุดทำแท้งได้ แต่เราก็ต้องรู้เข้าใจความหมายของคำว่าทำแท้งในกฎหมายนะครับว่าเกิดแล้วไม่สามารถอยู่รอดเป็นทารกได้ก็หมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขา คลอดออกมาแล้วแล้วอยู่รอดเป็นทารกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าการทำแท้งแล้วนะครับ โอเคครับก็สรุปสาระสำคัญนะครับของประมวลกฎหมายอาญาที่แก้ไขใหม่เมื่อปี2ปีก่อนนะครับก็คือข้อแรกก็คือหญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยอายุครรภ์น้อยกว่า12สัปดาห์เนี่ยสามารถไม่ว่าจะทำแท้งเองหรือยินยอมให้คนอื่นทำแท้งให้เนี่ยตัวผู้หญิงนั้นนะไม่มีความผิดนะครับข้อ2ก็คือว่าแพทย์ที่ยุติการตั้งครรภ์โดยที่หญิงนั้นไม่ยินยอมเนี่ยก็ยังมีความผิดอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตามความผิดตามมาตรา303เพราะว่าผู้หญิงไม่ยินยอมแต่ถ้าผู้หญิงยินยอมเนี่ย302ก็อาจจะมีความผิดนะครับถ้าไม่เข้าในเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งใน5ข้อเบื้องต้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็แพทยสภาก็ออกมาตามที่กฎหมายบอกใน305นะครับก็มีการออกมา แนวทางเงื่อนไขต่างๆนานาก็จะบอกมาก็คือในวงเล็บ1 2 3 4 5เนี่ยเขาก็จะล้อตามว่าเฮ้ยวงเล็บ1เนี่ยเราจะต้องทำยังไงถึงจะเป็นตามหลักเกณฑ์วิชาชีพวงเล็บ2ทำยังไงวงเล็บ3ทำยังไงวงเล็บ4วงเล็บ5ทำยังไงซึ่งวงเล็บ5เขาก็จะไม่แตะมากเพราะว่า ทางประมวลกฎหมายอาญาให้อำนาจไว้ที่กระทรวงสาธารณสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นคนร่างมานะครับว่าการปรึกษาทางเลือกเป็นอย่างไรถ้าไม่ทำเป็นปัญหาไหมหรือหน่วยงานระดับไหนที่จะทำได้มีองค์ประกอบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการแก้ไขอยู่ แต่ตัวนี้ก็อาจจะเล่าเลยมานะครับอันนั้นคือกฎหมายอาญา จบละอันนี้ก็อาจจะเป็นพรบประกอบข้างเคียงซึ่ง กฎหมายอาญาบอกแล้วว่าการทำแท้งยังมีความผิดอยู่นะยกเว้นเงื่อนไขบางอย่างนะครับ ส่วนในเรื่องของพรบการแก้ไขการตั้งครรภ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยซึ่งมันเกิดจากการที่เดิมตอนนั้นในยุคสมัยนั้นถ้าจำได้ก็คือเรามีแม่วัยรุ่นเยอะมากนะครับก็มีพาดหัวข่าวว่าเป็นอันดับ2ของเอเชียต่างๆนานานะครับแล้วก็ มีประเด็นว่าเราขึ้นไปประมาณ50ต่อพันการเกิดมีชีพแล้วเราตั้งเป้าว่าประมาณ20ปีเนี่ยเราจะลดให้เหลือครึ่งหนึ่งคือ25ซึ่งตอนนี้ใกล้แล้วครับใกล้เป้าหมายนั้นละโดยที่ใช้เวลาไม่นานนะซึ่งมันอาจจะเกิดจากเทรนด์ของการ มีลูกน้อยในปัจจุบันด้วยนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างอีกอันหนึ่งแต่ว่าตัวพรบเนี่ยครับไม่ได้พูดถึงเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์ไว้โดยตรงแต่มีเป็นสิ่งเป็น innovate นะครับ การสิ่งที่เป็นนวัตกรรมของพรบฉบับนี้คือมีการให้นิยามของคำว่าวัยรุ่นเกิดขึ้นเดิมเนี่ยเรามีคำว่าเด็กในพรบคุ้มครองเด็กเรามีคำว่าเยาวชนเรามีอะไรแต่ว่าเฮ้ยวัยรุ่นคืออะไรอันนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดนิยามของว่าวัยรุ่นนะครับก็คือ10ถึงก่อน20ก็คือ เอาพูดเร็วๆก็คือ 10 ถึง 20 นะครับก็คือก่อน 20 ปีบริบูรณ์ก็คือ 1 วันก่อนวันเกิดอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของการอนามัยการเจริญพันธุ์ว่าหมายถึงอะไรก็คือ อนามัยการเจริญพันธุ์ก็คือเป็นเรื่องของความสมบูรณ์แข็งแรงก็คือ well being ของร่างกายและจิตใจอันนี้ก็จะสังเกตว่ามันจะไม่ใช่เชิงสุขภาพทั้งหมดเพราะสุขภาพเนี่ยจะรวมอีก2มิตินะครับอันนี้ก็คืออันนี้เขาก็บอกว่าเป็นแค่ของร่างกายกับจิตใจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพทางเพศทั้งหมดตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังวัยเจริญพันธุ์ก็ยังจะสามารถ อยู่มีสิทธิอนามัยการเจริญพันธุ์ได้อยู่นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ และแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยที่ออกตามพรบเนี่ยคือกฎกระทรวงครับอันนี้เป็นกฎกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าในเรื่องเกี่ยวกับประเภทและขอบเขตของ สถานบริการที่ให้บริการนะครับก็จะบอกว่าหน่วยบริการของหน่วยสถานให้บริการเนี่ย ได้กำหนดให้การยุติการตั้งครรภ์เนี่ยเป็นหนึ่งในบริการอนามัยการเจริญพันธุ์ที่วัยรุ่นมีสิทธิ์ได้รับ จากสถานบริการสาธารณสุขก็คือหมายความว่าอะไรหมายถึงว่าเอ้ยยุติการตั้งครรภ์เนี่ยเป็นหนึ่งในอนามัยการเจริญพันธุ์ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนของสุขภาพนะครับก็ที่หลายๆคนก็จะพยายามต่อสู้ว่า abortion เนี่ยคือ healthcare นะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็จะมี สิ่งนี้ก็จะบอกอะไรบอกว่าถ้าเกิดวัยรุ่นเนี่ยในกฎกระทรวงเนี่ยครับถ้าวัยรุ่นเนี่ยอายุมากกว่า15ปีขึ้นไปเนี่ย สามารถที่จะไปเข้ารับ บริการยุติการตั้งครรภ์จากหน่วยจากสถานบริการสาธารณสุขตาม กฎกระทรวงเนี้ยได้โดยที่ไม่ต้องมี ผู้ปกครองโดยไม่ต้องขอ consent นะครับก็คือก่อนหน้านี้อาจจะต้องขอ consent ว่าน้อยกว่าอายุน้อยกว่า14ปีบริบูรณ์ต้องมีผู้ปกครองหรือว่ามีผู้ดูแลมาแต่ว่าถ้าเกิดเกินเนี้ยเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่วัยรุ่นสามารถที่จะ รู้สึกผิดชอบชั่วดีในการตัดสินใจตัวเองได้เลยซึ่งก็เป็นครั้งแรกครับว่าที่กำหนดอายุที่สามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองในการยุติการตั้งครรภ์หรือว่าการทำแท้งนะก็คือสปสช.เนี่ยที่ดูแลเรื่องของ คนไข้บัตรทองเนี่ย40บวกในสิทธิ์ของตัวสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคสำหรับคนไทยทั้ง60กว่าล้านคนนะครับ65ล้านคนเนี่ย ก็ได้บรรจุเรื่องของยุติการตั้งครรภ์เนี่ยอยู่ในเรื่องของการสร้างเสริม สุขภาพและการป้องกันโรคอยู่ในหมวดที่เรียกว่าการป้องกันการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยนะครับก็คือพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าคนไทยทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับบริการยุติการตั้งครรภ์ครับโดยที่สปสช.เนี่ยก็จะสนับสนุนยายุติการตั้งครรภ์ให้กับหน่วยบริการเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่า โรงพยาบาลหรือคลินิกไม่ต้องซื้อยาถ้าเกิดจะยุติการตั้งครรภ์ด้วยยานะแล้วก็ไปรับบริการเนี่ยบริการยุติการตั้งครรภ์ทั้ง2วิธีไม่ว่าจะเป็นการได้ยาซึ่งยาได้มาฟรีแล้วเนี่ยหรือการไปใช้เครื่องดูดสุญญากาศเนี่ยสามารถเบิกเคลมได้จากสปสช.ได้นะครับโดยที่ ตัวประชาชนหรือผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องควักเงินจ่าย นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยการคุมกำเนิดเนี่ยหลังจากยุติการตั้งครรภ์ก็คือ การใส่ห่วงหรือว่าการฝังยาคุมเนี่ย สามารถที่จะให้กับผู้หญิงที่หลังทำแท้งได้นะครับ รวมไปถึงวัยรุ่นที่สามารถที่จะใส่ห่วงหรือว่าฝังยาคุมได้ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่ขยายสำหรับประชาชนคนไทยทุกสิทธิ์นะครับ Safe Abortion เนี่ยเป็นบริการสุขภาพนะ มันช่วย save life ช่วยปกป้องไม่ให้ผู้หญิงต้องไปทำแท้งเถื่อนแล้วเสียชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นถ้าเกิดภาษาไทย full stop เนี่ยคงแบบจบนะอะไรเงี้ยไม่ต้องถามซ้ำอะไรประมาณนี้นะครับ เครือข่ายของอาสา ISA ซึ่งก็เป็นผมก็เป็นหนึ่งในเครือข่ายที่ร่วมกันทำขับเคลื่อนงานพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องจัดระบบส่งต่อในเรื่องของผู้หญิงที่มีเจอปัญหา เราเป็นส่วนของผู้ให้บริการ แต่ว่าจะมีตัวกลางคือ 1663 แล้วก็ภาคีเครือข่ายนะครับ อย่างทำทางหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับ เรายังไม่ได้โดยตรง ตอนนี้พยายามจะเปิดครับว่าเฮ้ยที่ไหนสามารถเปิดเผยได้ ก็จะอยู่ในเว็บไซต์นะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคเอกชนเป็นหลัก แล้วซึ่งอนาคตเนี่ยยุติการตั้งครรภ์เนี่ยสปสช.ก็ถ้าเกิดสมมุติเป็นปัญหามากๆสปสช.ก็อาจจะเอาไปขึ้นเว็บขึ้นในแอปต่างๆเหล่านี้ได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ